โบราณได้ว่าไว้15สิ่งนี้ไม่ควรทำจะทำมาหากินไม่ขึ้นชีวิตไม่รุ่งเรืองโชคลาบจะไม่วิ่งเข้าหาสวัสดีครับมาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อบาบุญคุณโทษนะรกสวรรค์ใครที่ได้ฟังก็โปรดใช้วิจรารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับโบราณได้ว่าไว้15สิ่งนี้ไม่ควรทําจะทํามาหากินไม่ขึ้นโชคลาภจะไม่มีสิ่งที่เป็นความเชื่อที่ปฏิบัติตั้งแต่ในสมัยอดีตการ และปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลากหลายความเชื่อได้ปฏิบัติกันมาสิ่งที่ทำแล้วก็เกิดขึ้นเป็นความสบายใจเราได้นำทั้ง15สิ่งที่แนะนำกันว่าเป็นสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำหากทำแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณน,นั้นเกิดเป็นความตกตำ่ำทำมาหากินไม่ขึ้นโชคลาภไม่วิ่งเข้าหา ทำส,สิ่งใดก็ไม่จเจริญสิ่ง,งที่แนะนำให้ทำ,ทำเมื่อทำแล้วก็จะเกิดเป็นผลที่ดีกับตัวคุณเองชีวิตของคุณก็จะ,จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป 1. ที่เตียงนอนไม่ตั้งเตียงนอนโดยหันหัวเตียงชนกับผนังห้องน้ำเพราะนั่นจะทำให้อับโชคเป็นทางที่ไม่ดีไม่ตั้งเตียงนอน หันไปเตียงไปตรงกับประตูทางเข้าออกห้องพอดีจะทำให้ผู้ที่นอนนั้นฝันร้ายและไม่มีโชคลาภเข้ามาเลย 2. กราบไหว้พระศรีวลีหากมีเวลาหาโอกาสให้ตัวเองและครอบครัวได้ไปกราบไหว้พระศรีวลีที่วัดใดก็ได้ พระศิวรีนั้นเป็นเอตักคะในด้านโชคลาภท่านได้เป็นหนึ่งใน80ศส,ส,สิเอกของพระพุทธเจ้าหาเวลาไปกราบไหว้ขอพรสิ่งดีๆจากพระศิวรีตัวคุณนั้นก็จะมีแต่โชคลาภสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีความราบลื่นและความเจริญก้าวหน้า 3. ส,สุนัขแมวจรจัด แบ่งปันอาหารให้น้ำสะอาดให้กับแมวจรจัดหรือสุนัขจรจัดที่หวิวโหยในวันที่ฝนตกให้เข้ามาหลบฝนใต้าชายคาบ้านการทำบุญทำทานกับสัตว์นั้นคุณจะได้รับผลอานิสงส์ 4. ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์กระเป๋าที่เราซื้อมาในใบใหม่ซึ่งเงินจำนวน900บาทเอาไว้ในกระเป๋าเป็นเวลาหนึ่งคืน เพื่อที่จะทำการเสริมเลิกเสริมชัยที่ดีให้กับตัวคุณเองจะทำให้กระเป๋านั้นเรียกเงินเรียกทองมาหาจะมีเงินที่เข้ามามากกว่าจ่ายออกไป 5. ทําทำความสะอาดห้องครัวห้องครัว,รวถือได้ว่าเป็นห้องขุมสมบัติเลย,เลยก็ว่าได้ให้ปัดกวาดเช็ดถูให้ดูแลทำความสะอาด จัดข้าวของต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ให้สกปรกเพราะหากเราปล่อยให้ความสกปรกนั้นจะทําให้อับโชคเงินทองที่มีก็จะมีทางออกไปอยู่เสมอ 6. ไม่ให้ผ้าเช็ดหน้าไม่ควรให้ของกับคนที่คุณรักครอบครัวคนรอบข้างคนที่เรารักหรือเพื่อนสนิท เป็นผ้าเจ็ดหน้าเพราะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งอับโชคหากเราได้ให้กันแล้วก็จะมีแต่เรื่องราวทำให้แยกจากกันไป 7. ยักษ์และราหูไม่ควรที่จะมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ราหูประดับตกแต่งเอาไว้ในบ้านเพราะนั่นจะทำให้มีแต่เรื่องทะเลาะกันมีปากเสียงกันไม่เข้าใจกันอยู่บ่อย จะขาดในเรื่องของโชคลาภเลี่ยงภาพที่น่ากลัวหรือมีความดุร้ายเพราะเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่ดีที่ไม่เป็นจะทำให้โชคที่เข้ามานั้นหายไปหมดคนในบ้านก็จะมีแต่ปัญหาและมีแต่เรื่องที่ไม่ดีหาเป็นรูปสวยงามรูปธรรมชาติมาประดับตกแต่งเอาไว้ในบ้าน9เช็ดกระจก กระจกในบ้านให้ขัดถูทำความสะอาดให้เงาให้ใสสะอาดอยู่เสมอไม่ปล่อยให้คุณมัวและถ้ากระจกที่แตกมีรอยร้าวไม่ควรเก็บเอาไว้ควรเก็บเอาไปทิ้งให้หมด 10. บทำบุญลงมูลละนิธิใกล้บ้านทำบุญบริจาคเงินลงให้กับผู้ที่ยากไร้การทำบุญนี้ จะช่วยเสริมชะตาชีวิตให้แข็งแรงและทำให้คุณผ่านพ้นกับปัญหารวมถึงอุปสรรคต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต 11. ใส่แหวนเสริมดวงเสริมโชคราภสวมใส่แหวนถูกฉลกกับเดือนเกิดวันเกิดเพื่อที่จะเป็นการเสริมโชคที่ดีให้กับชีวิตเสริมในเรื่องของการเงินสวมแหวนทอง สวมแหวนเงินสวมแหวนหยกเสริมในเรื่องความรักให้สวมใส่แหวนรูปหัวใจรูปดาวแหวนเพชรแหวนลูกปัดหินสีต่างๆและให้เลือกสวมใส่แหวนให้ถูกนิ้วตามวันเกิดตามชโชกของคุณก็จะยิ่งเสริมดวงที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป 12. จัดหิ่งพระหิ่งพระในบ้านบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ ควรดูแลและทำความสะอาดอยู่สม่เสมอเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนพวงมลาลัยถวายน้ำให้สะอาดไม่ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้สกรปรกไม่ปล่อยให้มีฝุ่นจับจนทำให้มี13พระพรมศักดิ์สิทธิ์หาโอกาสที่จะไปกราบไหว้พระพรมสักครั้งเป็นเทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์บนบานอธิษฐานอะไรก็จะมักสมหวังตามความมุ่งมา่ความปรารถนา 14. ไข่และส้มในบ้านควรมีไข่และส้มวางเอาไว้ในตะกก้าวางเอาไว้บนโต๊ะทานข้าวอยู่เสมอเพื่อที่จะเรียกความสมบูรณ์เพิ่มพูนความสุขให้กับคนในบ้านและข้อสุดท้ายข้อ15เก็บเหรียญนำโชคหากได้เจอเหรียญเจอเงินตกอยู่ตามทางตามถนนให้เก็บเอาไว้ แล้วนำไปทําบุญที่วัดหรือบริจาคให้คนที่ขอทานตามสะพานลอยตามข้างถนนหรือตามตลาดก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ15ข้อสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลฟังแล้วก็โปรดใช้วิจรรารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับก่อนจากไป ก็อย่าลืมกดติดตาม,ตามกดไลค์กดแชร์แชร์ชรออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยะาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาหาชานชาแนลขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ